เฮ้ย พี่ไอ้โจรป่า น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์มา เร็วโอ้ยมันล้ม
เปิดหน้ามาให้ได้ จับตัวมัน
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะพี่ๆนะวันนี้มาอยู่กับผมนะครับเสือป่า Channel ผมพี่ๆและผมเนี่ยก็มีข่าวดีมาบอกนะเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนลุงเนี่ยจะขึ้นไปหาไปตามหาลูกกระแดงนะครับในถ้ำนะตอนนี้ลุงก็รู้แล้วว่าลูกลุงเนี่ยอยู่ในถ้ำนะแต่ว่ายังไม่เจอตัวหรือว่าเจอแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมถามแต่ลุงก็ไม่ตอบอะไรผมเลยต้องไปถามแดงอีกรอบหนึ่งนะพี่ๆนะ ก็ได้ข่าวว่าเหมือนจะเจอตัวลูกละแต่ไม่รู้ว่าช่วยออกมาได้หรือเปล่านะเพราะว่า แดงเขาปิดคลิปไปกลางคันนะครับผมก็รอลุ้นใหญ่เลยเดี๋ยวต้องไปถามแดงอีกทีนะพี่ๆนะตอนนี้เพื่อช่วยออกมาแล้วเผื่ออ่าลูกเขาบาดเจ็บแล้วก็รักษาตัวอยู่ก็เป็นได้นะก็อยู่กับแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ๆ โอเคตอนนี้ผมก็มาขึ้นมาหาลุงพ่อของลุงชาวกะเหรี่ยงนะลูก ลูกของเขาที่โดนจับตัวไปนะพี่ๆแล้วก็เราเอาข้าวมาให้เขาเนอะน้ำมนต์นะเขาก็กินข้าวเสร็จแล้วพี่ๆวันนี้ผมก็มากับน้ำมนต์นะครับ ก็วันนี้ผมจะขึ้นไปยังไร่ของลุงแกนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้โจรป่าคนเมื่อวานเนี่ยมันยึด บ้านลุงไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นไปเลยนะครับเนื่องจาก กลัวความอันตรายนะครับ ของโจรป่านะกลัวมันจะทำร้ายลุงแกนะก็เลยให้ลุงแกเนี่ยพักอยู่ในกระต๊อบตรงนี้ก่อนนะนี่ ลุงก็ อยู่คนเดียวนะพี่ๆลูกเขายังไม่กลับมาเหมือนรักษาตัวกระแดงอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะพี่ๆนะ ก็ต้องไปถามแดงอีกทีหนึ่ง เพราะว่าสื่อสารกับแกไม่ค่อยรู้เรื่องนะพี่ๆนะ โอเคเดี๋ยววันนี้จะขึ้นไป ยังไล่ลุงนะครับพี่ๆขึ้นไปดูนะเผื่อไอ้โจรป่านะมันจะยึดกระต๊อบลุงไปแล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวขึ้นไปดูนะโอเคก่อนจะรับชมคลิปนะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่ๆนะ ก็เราก็จะขึ้นไปสามคนเลยนะครับ นะครับพี่ๆโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันเลยนะไป ล้ม พี่ๆครับตอนนี้ผมก็เดินมากับลุงแกแล้วนะ เหมือนลุงแกเนี่ยร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับ ช่วงเมื่อเช้าที่ไปหาแดงกันเนี่ยคือ ที่ไปกับแดงน่ะเหมือนลุงแกบาดเจ็บแล้วกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าช่วยลูกออกมาได้หรือเปล่า ผมจะยึดพื้นที่ตรงนี้ คืนให้ลุงแกให้ได้เลยนะพี่ๆนะ ถ้าไม่อย่างนั้นลุงแกจะไม่มีที่อยู่เอานะพี่ๆ ไปนายเขาเดินตามหลังผมมาแล้วกันนะ แต่ว่าบอกว่าให้เงียบๆนะพี่ๆห้ามเสียงดังเป็นอันขาด ไม่งั้นไอ้โจรป่ามันจะรู้ตัวเอานะ เนี่ยเห็นแบบพี่ๆลุงแกเนี่ยเป็นคนปลูกหมดเลยนะเนี่ย ลุงแกก็ปลูกเอาไว้นะแต่ว่า ไอ้เจ้าโจรป่านะมันจะมายึด พื้นที่ของลุงแกนะพี่ๆน้ำมันไปถือให้พี่นะ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนเดินไปกันค่อยๆเดิน น้ำมัน
อืม
มีคนนอนอยู่ตรงกระต๊อบว่ะ
ขาเขาเนี่ย
ดูดิ ฮะ ไม่น่าพูดอ่ะ ใช่ลูกลุงเปล่า เบาๆเซาลีลุง พี่เหมือนมีคนพักอยู่ตรงกระต๊อบนะ ผมถามใช่ลูกแกหรือเปล่าแกบอกว่า เหมือนไม่ใช่ลูกแกนะนู่นนะ พี่เห็นไหมนะนอนอยู่ตรงนั้นนะ น้ำมัน ถือมัน เฮ้ย พี่ไอ้โจรป่า น้ำมันน้ำมันน้ำมันมา เร็วโอ้ยมันล้ม
อ๋อ
เออโอ้โห เจ็บขาเลย
โอ้
เฮ้ยไปลูกอ่ะ มัน มัน
ไป
เอาคนยาเธอระเบ้อ
ไป
โหมันยังวัยรุ่นอยู่นะลุงไอ
นู่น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 มันอยู่นู่น
ไอคนเนี้ย มันกลับมานี่ มันจะต้องกลับมาอีกแน่ พักกันเจ็บขาอ่ะ เมื่อกี้เหมือนตอนที่ปะทะกับมันอะ มันผลัก ขาไปกระแทกกับหินจริง โอ้ ได้รับบาดเจ็บ
หมวกมันนี่วะ ดูหมวกมันไหม
เจ็บไม่จริง ใช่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 
มันต้องกลับมาเอาหมวกไหม
มันไม่กลับมาเอาหมูหรอก พี่พี่ จังหวะเมื่อกี้เกือบจับมันได้แล้วนะ ผมพลาดท่านะพี่พี่นะ ขนาดเมื่อกี้ผมยิงมันไปเม็ดหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ เห็นปะมันแอบ เนี่ย มันยังตะโกนสาปแช่งอยู่เลยนะพี่พี่นะ เหมือนแก จะยึดที่นี่เป็นของเขานะพี่พี่ทั้งๆที่เป็นของลุง ลุงแกนะพี่พี่นะแต่ว่าไอ้ไอ้โจรป่าเนี่ยจะ ยึดเป็นของมัน เนี่ยลุงเขาปลูกเองหมดเลยนะบนไร่เนี่ย เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ผมโยนใส่มันมันตกใจมั้ง มันวิ่งไปสะดุดล้มตรงนั้นอะ ซัดมันไปหนึ่งเม็ดเนี่ยมันยังไม่อันนี้เลยนะ มัน รอดูว่ามันจะออกมาหรือเปล่า เราจะไล่มันไปให้ได้นะน้ำมนต์
ใช่
เมื่อกี้เกือบจับมันได้แล้วก็เปิดหน้าเปิดตามันแล้วนะ มันจะต้องกลับมาอีกแน่ รอดูรอดู เมื่อกี้มัน มันทำอะไรวะ
ไปไหนแล้ว
เออแล้วมันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เฮ้ย พี่พี่ เหมือนมันจะเข้าป่าไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ เสียงมันเงียบหายไปเลยนะพี่ เดี๋ยวผมจะจับตัวมันให้ได้แน่นอนนะครับวันนี้ผมจะอยู่กับลุงแกทั้งวันเลยนะ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนพี่ๆว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตนะพี่ๆ ตามมาตามมา มันหายไปสักพักนึงแล้วพี่ๆนะ
ใช่เงียบมาก
มันหายเข้าไปทางเนี้ย ตามมาดู ลูกหินพร้อมพี่ๆในกระเป๋าอีกหลายลูกนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยสมน มันลงมาทางนั้นได้ไงวะ
มันน่าจะอ้อมแล้วมั้งที่มันเงียบน่ะ
เออ
ยิงแล้วยิงจากระยะไกลเลย มันอยู่ที่ส่งดูมันโยนอะไรลงมา
แป๊บนึงแป๊บนึง มาใกล้ๆมาใกล้ๆ เจรจากันไหมพูดคุยกันเปล่า พี่มึงที่ไหนแล้วมึงก็ไปทำกินใหม่ดิ ตรงนี้คือที่ของลุงแก ไปหาทำที่อื่นได้ไหม แล้วจะพ้องครูเนี่ยโอ้ได้หรอมะ พี่มันบอกว่าที่นี่เนี่ย คือพื้นที่ของมันนะ มันจะเอาคืนให้ได้เนี่ย ผมบอกมันว่าด้านบนก็ยังมีไปหาทำได้ เลือกเฉพาะครูได้หรอมะ
เรียกลงมาคุย
น้ำมัน โยงห่างไว้นะ อย่าใกล้เกินจะโดน ลูกหลงอ่ะตรงที่ มีหนังสติ๊กอยู่ไม่เป็นไร พูดคุยกันก็ได้ พี่ก็ไปทำไร่ที่อื่นดิ ก็ลุงเขาอุตส่าห์เป็นคนทำนะเนี่ย ไปยึดของเขาทำไม ลุงแกบอกว่าอะไรนะมน
บอกไม่ใช่ของเขาเป็นของ ลุงเขาหมดไม่ใช่ของมัน
ตั้งแต่ผมมานะผมเห็นลุงแกอยู่กับลูกแก ก่อนแล้วนะ มึงจะยึดของเขาทำไม โดนไหมโดนโดนโดน
เปิดหน้ามาให้ได้จับตัวมัน
เฮ้ย น้ำมันถ่ายเห็นหน้ามันปะ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นหัวมัน
โอ้โห น้ำมันน่าจะวิ่งตามพี่ขึ้นมาเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ พี่เห็นหน้ามันเต็มๆเลยนะ กล้องไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเห็นแถวผมหัว
มันวิ่งเข้าป่าไปอีกแล้วอะดิ ไม่ใช่ถ้าเราเห็นหน้ามันเราจะได้จำได้ไงในกล้องอะ
โอ้
ว่ามันเป็นใครกันแน่ไง จังหวะเมื่อกี้ไม่เห็นหน้าเหรอ
ไม่เห็นเลย
พี่พี่ เมื่อกี้น้ำมนต์ ถ่ายหน้ามันไม่ทันนะผมเห็นเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ จังหวะที่ผม ดึงหน้ากากผ้าโพกหัวมันออกมานะ อันนี้คือ ผ้าที่มันโพกหัวมานะพี่พี่ นี่พี่พี่มันถึงปิดหน้านะครับมันไม่อยากให้เราเห็นหน้ามันนะเพราะมันจะรู้ว่าคือใครนะ แต่เมื่อกี้น้ำมนต์ถ่ายไว้ไม่ทันนะครับแต่ผมจำหน้ามันได้เต็มๆเลยนะ หวังว่ามันคงไม่กลับมาแล้วมั้ง นะน้ำมนต์ พี่ ผมว่าเมื่อกี้ผมจำหน้ามันได้นะมันคงจะกลัว มันคงยังไม่กลับมาหรอกมั้ง ลงไปดูลุงแกก่อนนะพี่ๆนะ แล้วก็อย่างหนึ่งผมก็เป็นห่วงลุงแกด้วยนะพี่ๆลูกเขาเนี่ยคือ ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะตอนนี้ อย่าเดินมีเสื้อเจอหน้ามันแล้วลุง ลุงแกบอกว่าจำมันได้หรือเปล่า จำไม่ได้นะพี่ๆแต่ว่า จังหวะเมื่อกี้เนี่ยคือ ผมเห็นหน้ามันเต็มๆแล้วนะ ผมจำได้แน่นอนนะโจรคนนี้ มันคงจะยังไม่กล้ากลับมาในช่วงตอนนี้หรอก เพราะว่าผมจำหน้ามันได้นะ ถ้ามันมาเนี่ยคือพี่ๆถ้ามันลงไปในหมู่บ้านเนี่ยผมรู้เลยนะ แต่ถ้ามันไม่ได้ลงเนี่ยคือมันก็รอดไปนะเพราะมันวิ่งเข้าป่าไปฝั่งนู่นละ มันอาจจะรู้เส้นทางแถวนี้ดีนะ มันถึง วิ่งไปมั่วไปหมดเลยนะพี่ๆจากเมื่อกี้มันวิ่งเข้าไปข้างในนี้ แล้วมันก็ไปโผล่ขึ้นบนเขาแสดงว่าด้านในเนี่ยมันจะต้องมี ทางลัดที่มันรู้จักแน่นอนนะครับ เพราะว่าจากที่ผมดูเนี่ยมันมีแต่ อะไรนะมีแต่พวกหญ้าพวกต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะแต่มันก็ยังมุดขึ้นไปได้นะ น้ำมนต์ ลุงแกอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่า มึงเจอ นะโอหรือเกิดเสีย พี่ๆลุงแกบอกลุงแกไม่กลับแล้วนะลุงแกอยากอยู่ที่นี่นะ เนี่ยผมคุยกับลุงแกนะแต่ว่า เขาไม่อยากลงไปเขาอยากอยู่ที่นี่อ่ะ ฮะ พี่เขารอลูกเขานะเขาบอกเดี๋ยวลูกเขาก็กลับมา น้ำมนต์ เราจะเฝ้าไหม พี่ฝากน้ำมนต์เฝ้าหน่อยได้ปะล่ะ เดี๋ยวพี่พาพวกเพื่อนๆขึ้นมา ดูทีว่าลุงแกเนี่ยอยู่ที่นี่ คนเดียวเนี่ยมีอะไร ก่อกวนแกหรือเปล่านะเดี๋ยวช่วยดูลูกเออเดี๋ยวช่วยดูลุงแกก่อนนะ
โอเค
เพราะว่าเผื่อพี่ไม่ได้ดูทั้งวันไงพี่ก็มีธุระไง ฝากน้ำมนต์ดูหน่อยนะเดี๋ยวพี่ขึ้นมา เดี๋ยวพี่ขึ้นมาหา พี่พี่ วันนี้เรารอเนี่ยไม่รู้มันจะกลับมาหรือเปล่าโจรป่าแต่ว่าผมจะ ฝากให้น้องน้ำมนต์ดูแลก่อนนะที่นี่ ก็ลุงแกไม่อยากลงไปข้างล่างแล้วนะพี่พี่ ไม่อยากลงไปก็ให้อยู่ที่นี่แหละไม่ต้องลงไปนะ ให้เพราะว่าที่นี่ก็คือบ้านแกนั่นแหละ แต่นี่มันมันจะมายึด ไล่ลุงแล้วก็บ้านแกเนี่ยเป็นของเขานะ จะมายึดหมดเลย มันทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับต้องเจอ หนังสติ๊กนี่แหละเล่นงาน จังหวะเมื่อกี้คือผมยิงโดนมันนะหนึ่งเม็ด แล้วมันก็ล้ม ผมก็รีบไปกระชากหัวมันอะ ดึงผมมัน เจอแต่ผมมันพี่ๆ น้ำมนต์อะถ่ายเจอแต่ผมแต่ว่าผมเนี่ยเห็นหน้ามันชัดแจ๋วเลย โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้ำมนต์รอเฝ้าที่นี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปเอาอาวุธเพิ่มแล้วก็ตามเพื่อนๆขึ้นมานะน้ำมนต์ฝากดูแลด้วยนะ ฝากดูแลลุงแกด้วย เดี๋ยวผมขึ้นมาอย่างแน่นอนนะพี่ๆนะ รอบนี้จะจัดหนักๆเลยนะพี่ๆเอาให้มันเข็ดเลยนะไอ้โจรป่าคนนี้ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับก่อน ฝากให้น้องน้ำมนต์เป็นคนดูแลต่อนะเอาเก็บหนังสติ๊กไว้ใกล้ๆแล้วก็มีดไว้ใกล้ๆอย่าห่างตัวถ้ามันกลับมาก็ยิงได้เลยไม่ต้องให้มันเข้าใกล้ตัวเข้าใจไหมเพราะว่าถ้ามันเข้าใกล้เนี่ยคือมันจะทำร้ายก่อนเลยจังหวะเนี้ย น้ำมนต์ต้องอยู่ห่างๆนะ เออใช้หนังสติ๊กอะระยะไกลเอาแต่ไม่รู้มันมีพวกหรือเปล่านะถ้ามันมีพวกก็วิ่งกลับได้เลยนะ ไม่ต้องสู้กับมันเยอะ เดี๋ยวได้รับอันตรายกันบอกลุงแกด้วยนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยฝากให้น้ำมนต์จัดการที่เหลือนะเดี๋ยวผมลงไปทำธุระก่อนแล้วก็เอาอาวุธขึ้นมาด้วยนะแล้วก็ตามเพื่อนๆขึ้นมาด้วยพี่ๆโอเคเดี๋ยวเราเจอกันด้านล่างนะ โอเคพี่ๆผมก็กลับมาแล้วนะครับ จะกลับไปตามเพื่อนๆแล้วก็ เอาลูกปิงปองขึ้นมาอีกเยอะๆเลยนะพี่ๆนะเอามาให้ลุงแกเนี่ยใช้ด้วยนะพี่ๆเพราะว่าลุงแกนะอยู่คนเดียวนะเอาไว้ป้องกันตัวนะระวังจากพวก กลุ่มโจรป่านะพี่ๆนะ ผมจะกลับไปตามเพื่อนๆด้วยนะพี่ๆ โอเคพี่ๆผมเดี๋ยวเราขึ้นมาหากันใหม่นะผมทิ้งน้องน้ำมนต์ให้เฝ้าดูระวังให้ลุงแกละอยู่ด้านในนะพี่ๆเกรงว่าไอ้โจรป่ามันคงยังไม่กล้าเข้ามานะเพราะว่า ผมน่าจะเห็นหน้ามันชัดอยู่ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับเดินทางลงไปข้างล่างก่อนนะเพื่อจะกลับไปตามเพื่อนๆนะเราจะขึ้นมาใหม่นะพี่ๆเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆก็ขอขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม